สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ มีคนกำลังจะออกกำลังกาย
นี่พี่ตั้มพี่ตั้ม
เว้ยอันนี้ไม่ได้สคริปต์ ทุกคนคลิปนี้จะ fail อีกไหมคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ Channel Proudty ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะพัตตี้จะมาชวนพริดพราวด์ไปออกกำลังกายไปพร้อมๆกันค่ะ
พี่พาวทุกคนเป็นคนที่แบบไม่ออกกำลังกายเลยซึ่งออกกำลังกายคือแบบยากมาก เป็นเรื่องที่ยากมากๆ ซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูอยู่ก็เป็นเหมือนกัน วันนี้ก็เลยจะมาชวนเพื่อนๆ แล้วก็พริดพราวด์ออกกำลังกายพร้อมๆกับเรา
แต่ว่าเราจะไม่ออกกำลังกายธรรมดานะ เราจะต้องเล่นเกมไปด้วยแล้วก็ออกกำลังกายไปด้วย
โอ้โห
เราจะมีชื่อท่ามาให้เป็นชื่อท่าออกกำลังกาย แล้วก็ให้พริดพราวด์ทายว่าท่านี้มันทำยังไง ถ้าทายถูกก็คือผ่านค่ะ ถ้าทายผิดนะคะทำไปเลยจาก40 วิต่อท่าหนึ่งนะจ๊ะ
40
วิยากใช่
30ก็พอ
30 30ต่อรอง 30ถ้าพร้อมแล้วเปลี่ยนชุดแล้วไปกันเลยจ้า
ต่อรองได้ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ นี่หน้าสดเพิ่งไปกดสิวมาค่ะ
ท่าแรกค่ะ flutter หรือว่า flutter kick ค่ะ
มันสับอย่างเงี้ย
ท่าไหนอะคะ
flutter เฮ้ย flutter อะอย่างเงี้ย นอนแล้วก็เตะอย่างเงี้ย หรืออย่างนี้
อันนี้เรียก flitter อันนี้เรียก
อย่างนี้หรือเปล่า
flitter
อะไร flutter ก็ตีนะอันเดียว
ให้ถูก 50% แล้วกัน ให้ทำ 20วิ
จริงเหรอ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เหมือนอารมณ์แบบโดดยางอะแล้วต้องมาแก้อะทุกคนว่าทำผิดหรือว่าทำไม่ได้อะ
ท่าแรกค่ะ flutter ไปค่ะ
แก้ที่ทำอย่างนี้ ใช่ปะถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยเหนื่อยแล้วอะ
อย่าต้องรอให้มันรันก่อนนะ
มาทุกคน เหนื่อยแล้วอะ โอ๊ยพอยัง ท่านี้แบบรู้สึกว่าได้ท้องนะมันแบบเจ็บท้องอะ
ใช่ท่านี้จะได้เหมือนแบบช่วงท้องล่างไปนะคะท่า bird dog ค่ะ
นกต้องบิน
bird dog อ่ะ bird dog
dog ทำไงอะ
bird dog bird dog
อย่างเงี้ยเป็นหมาใช่ปะ ปิ้ว ปิ้ว ปิ้ว
ทุกคนจะได้สาระจากการออกกำลังกายคลิปนี้
ตับท่านี้แล้วกันมันดูเหมือนหมาดีนะ มันดูเหมือนนกอะ
แอดผิดค่ะ bird dog นะคะทำแบบนี้
ทำเหมือนแท้งก่อนอันดับแรก
ทุกคนทำไปพร้อมๆกับมีชาได้เลยนะคะ
อันนี้คือท่าหมาใช่ไหม
ไป คนละข้างค่ะกับมือคนละข้างกัน
จริงเหรอ
ทรงตัวจะได้ทรงตัวได้
คุยยากอ่ะ แต่มันก็ได้อยู่นะ แต่ว่ามันไม่ทรมานเท่าท่าเมื่อกี้นะถูกไหมอ่ะ
ถูก
ทุกคนอาจจะไม่ perfect นะ เพราะว่าที่เราไม่เคยทำ
ไม่เคยออกกำลังกาย
เฮ้ยมันต้องแบบใช้ความทรงตัวอย่างมาก
เสียงสวรรค์
แตกซกเลย ทุกคนนี่แค่สองท่าคือแบบเนี่ยดูดิติดแบบ ติดหน้า
อ่ะ ต่อไป
มา
skater จ้ะ
Skater Skater ทำยังไงอะ ในสเก็ตมันต้องไถๆอย่างเงี้ยเหรอ
เออหรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่า
ใช่ปะ ว้าว
ท่านี้ได้อะไรคะ
ได้ความมันค่ะ ไม่รู้ว่าอันนี้ยอมไม่รู้จริงๆ
30 วินะ skater จะเป็นแบบนี้
ได้ อย่างนี้เหรอ
หนึ่งสอง ก็แบบ
อย่างนี้ปะ
อ้าไปแล้วก็ย่อค่ะ เอาแล้วนะจับนะ
เราแถวมือให้ด้วย เหมือนเต้นบัลเล่เลยอ่ะ ทำถูกหรือเปล่าไม่รู้นะทุกคน นี่คือทำตามพี่พัตตี
เดี๋ยวเราจะแนบคลิปโคเอเอาไว้ ท่าที่ถูกต้องให้ดูในสี่เหลี่ยมช่องเล็กนะคะ
อย่าดูผิดพลาดนะคะดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ดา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 เท่าไหร่อะ30 วิแต่ท่านี้ไม่ค่อยเหนื่อยนะแต่ว่ามัน รู้สึกเจ็บๆตรงต้นขา รู้เลยนะคะว่า ไม่ให้ออกกำลังกาย
ท่าต่อไปค่ะ Bear Walk
มีเดินสี่ขาดิ มีเดินสองขาก็ได้ไม่ใช่หรอ ทำไมชื่อท่าออกกำลังกายมันไม่ตรงตัววะ ไม่เข้าใจเลย ทำไงอ่ะ
Bear Walk เฮ้ย ถูกนะ
จริงเหรอ
ถูกแต่ว่าแบบเวลาทำเขาก็ทำแบบเหมือนแพงใช่ไหมแล้วก็แบบก้าวไปข้างหน้าอย่างเงี้ย
เฮ้ย
แล้วก็ถอย
เฮ้ยทุกคนถูกว่ะ อย่างเงี้ย
นะ
ทำไมมันตลกอ่ะ ทุกคนท่านี้ไม่ได้จริงอย่างเงี้ยเหรอ
ใจไม่ได้ยังไม่ อ่ะเดี๋ยวทำไปพร้อมๆกันตรงนี้
เอาได้ไหมลูก
เอายังเอายัง
ทำไม่ได้ค่ะ
อ่ะหนึ่งสอง
เอาได้นะ สองสามอย่างนี้ อย่างนี้ใช่ไหม
ก้าวแบบไม่ต้องใหญ่มาก
อย่างนี้
พี่เทานะคะตั้งใจมากค่ะ
ทุกคนท่านี้ยากอ่ะ
พี่เทา
เหมื
คลิปจะเหมือน original ไหมเนี่ย
อนตัวเงินตัวทองไปหาไก่เลย เดิน ทุกคนท่านี้เหนื่อยมากเลย ทำไปบ่นไปเวลาก็หมด
ไฮส์แมน
Hi man Hi Hi คืออะไรอ่ะ ทำไมยากขนาดนี้ไม่เข้าใจเลย ทำไม่เป็นอ่ะ
ต้องเดา
No idea เลยอ่ะ ท่านี้เหรอ
ตอบยัง
ตอบท่านี้
แอผิดค่ะ ท่ามันก็แบบเหมือนกระโดด เหมือนไฮนีแต่ว่าต้องกระโดดไปข้างๆด้วย
มา
สี่ป้าย
เฮ้ยใช่ปะวะอย่างนี้
กระโดด
ไปเปลี่ยนเป็นท่านี้แทนดีกว่า เราเปลี่ยนท่าออกกำลังกายทั้งหมดเลยค่ะ เจ๊ เขาต้องเป็นชื่อว่าท่า เจ๊ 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 หอบแล้วอ่ะ
วันนี้จะโดนถูกท่านะ
สรุปโดนทุกท่าเพราะว่า ตอบไม่ได้เลยสักกะ10ท่า
ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว
จริงเหรออะไร
100 100อ่ะ
โอ้ ทำยังไงอ่ะ อะไรอ่ะ พันเด็ดทำไงอ่ะ ยอมก็ได้
ท่านี้ไง ท่านี้ไง
อ๋อ ท่าไก่ปิ้ง
ได้ เหมือนมาโดนทำโทษเล่น
มันโดนแกล้งอ่ะทุกคนเราเลยไม่พัตตี้แกล้งอีกแล้ว อีกแล้ว
ไม่คิดเกมมาแกล้งฉันสิรออยู่
หุยยากพัตตี้แกล้งยากอ่ะ แกล้งได้อย่างเดียวคือกินผัก ถ้าพี่พัตตี้กินผัก
หายใจด้วยนะคะท่านี้ต้องอย่าลืมหายใจ มันจะได้กล้ามท้องนะส่วนบน เสียงสวรรค์จริงๆต่อไปค่ะ Jackknife knife ที่แบบแปลว่า มีดเลย jackknife
มีดเหรอ สับเหรอ สับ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 หรือเปล่า ทำยังไงอ่ะ ทำยังไงอ่ะ
ชื่อไม่ได้มีความบอกว่าต้องทำยังไงเลย
ใช่ แจ็คไนท์ ไนท์ เราต้องทำตัวเป็นมีดสับๆหรือเปล่า
แจ็คผู้ฆ่ายักษ์เหรอ แจ็คย่อมาจากอะไรอ่ะ แจ็คสเปโร่หรือเปล่า แจ็คผู้ฆ่ายักษ์ผู้ฆ่ายักษ์เปล่า แจ็ค แจ็คอะไร แจ็คแฟนสัน เป็นอะ
ไหนนะ แจ็คกี้ชานหรือเปล่า ขอยอมอีกเช่นเคยเพราะว่า ไม่รู้ว่ามันทำยังไงอ่ะ เฮ้ยทำได้ยังไง
ต้องลงช้า
ทำได้ยังไง
ๆเร็ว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 อ่ะท่านี้ให้20วิก็ได้
ทุกคนดูนะถ้าขึ้นได้นะ ทำแบบนี้นะ นอนนะแล้วก็
ไป
อย่างเงี้ยเหรอ
ขึ้นไปแล้วก็ค่อยๆลงช้าๆตอนลงช้าๆเอาหน้าอกยกไม่เอาคอยกขึ้น
คือเนาะ
ใช้เชสดันขึ้นมา
โอ้ได้แค่เนี้ย
ใช่20 วิเอง
3 ที
ท่านี้เขาบอกว่ายากอันนี้ยากจริงปะ
ยากมันแบบมันทรมานนะแบบกว่าจะขึ้นมามัน
ติดใจติดใจ
ใช่ปะ แต่เขาทำไม่เหมือนที่พัตตี้ทำเมื่อกี้ พี่พัตตี้ทำคือแบบทั้งตัวแบบเป็น V แบบ V เลยอะนึกออกปะ V แบบเท่ากันอะ อันนี้รู้สึกว่าตัวเองอะ มันขึ้นได้แค่นิดเดียวอะแค่เนี้ยเห็นปะแต่คือพี่พัตตี้แบบอย่างเงี้ย แบบ ทำไม่ได้
ตอนนี้พี่พาวเหงื่อถ้าซูมไปนะพี่พาวจะเหงื่อแบบว่า ได้หมดแล้วต่อไปค่ะ ยูโบ๊ท ยูโบ๊ท
เราอยู่บนเรือเราต้องทำท่ายังไงคะทุกคน ไปจริง
อุ้ยท่ามันเกือบได้แล้วนะพาว
ชาจริงชาจริง จริงเหรอ เฮ้ยเคยอย่างนี้เหรออย่างนี้หรือเปล่า
คิดได้ว่าเป็นยังไง
เป็นเรือต้องแบบโค้งๆได้ใช่ปะ
ถูกค่ะ
แล้วก็ อย่างนี้เหรอ
ยอมไหม30 วิเอง ได้ออกกำลังกายด้วยนะ
ถูก ครึ่งหนึ่งแล้วไม่ใช่หรอ
ถูกขึ้นเลยค่ะ20 วิ
แบบนี้พี่ปัตตี้ทำแบบนี้แล้วก็ นี้
ไป เก่งมากค่ะ เหมือนเป็นเทรนเนอร์เลยเก่งมากค่ะ
เออจริง ทุกคนค่ะพี่พัตตี้เปลี่ยนจากอาชีพแอร์เป็นเทรนเนอร์นะคะสนใจจ้างได้
พี่ชายเป็นเทรนเนอร์
อย่างเงี้ยเหรอโอ๊ยทรมานแล้วเนี่ย
ไม่เสร็จเร็วหรอกเพราะมันท่าสุดท้าย น่าจะง่ายที่สุดป่ะ
เฮ้ยยังไม่หมดอีกเหรอสรุปตอบไม่ได้นะสักท่าทุกคน
ท่าสุดท้ายมีในคลิปที่เคยเล่น
จริงเหรอเคยได้นะ
Russian Whip
อ๋อนี่ทำได้นี่ทำได้
ไหนโชว์เฉลยดิ
แบบนี้แบบนี้
ท่านี้ไม่ต้องทำโทษเห็นไหมบอกแล้วว่าเราก็มีท่าง่ายเหมือนกัน
หนึ่งท่าจาก10ท่า คือไรยะ โดนพี่พัตตี้แกล้งอีกแล้วค่ะให้ออกกำลังกายโอ้ดูเหงื่อดิเห็นปะ เป็นเส้นๆเลยอ่ะข้างหลังน่าจะเห็นค่ะ
ข้างหลังมีเหงื่อนะคะทุกคน
ทุกคนนี่คือเสื้อโปโลแบบผ้าอย่างหนานะเหงื่อยังแบบซึมออกมาแบบคิดดูคือจริงๆอะเรารู้สึกว่าเราอยากออกกำลังกายเพราะว่าเรากินเยอะมากก็คิดว่าทุกคนอะควรจะออกกำลังกายเนาะใช่ปะ
เราก็กินเยอะ ใช่เพื่อสุขภาพ
อย่างน้อยก็คือแบบว่าเพื่อสุขภาพดีคือไม่ต้องออกเอาผอมเนาะเอาแค่แบบว่า
แต่ก็อยากเอาผอมแต่ก็ไม่ผอมไง
รู้สึกเฟิร์ม เผาผลาญทุกคนพี่พัตตี้ออกโหดมากไปติดตามได้ในเพจ Proudty พี่พัตตี้จะแบบ อัพให้ดูอยู่ตลอดวันนี้คือแบบไปติดตามไอจีพัตตี้ก็ได้คือออกโหดแบบโหดมากทุกคนเกินอ่ะ
ไม่ในไอจีก็ได้ ไม่มันอยู่ที่การกินด้วยมันต้องแบบอยากออกกำลังกายให้เห็นผลก็คือต้องคุมอาหารแต่ถ้าเกิดว่าเราแบบออกเพื่อสุขภาพดีเริ่มไหลเวียนอะไรอย่างนี้เราก็ กินควบคุมแบบไม่ต้องมาก อะไรที่แบบเราไม่ดีเราก็รู้ไงอย่างเช่นโค้กเนี่ย แต่ก็กิน
เฮ้ยอยากกินโค้กซีโร่แพตตี้พี่แพตตี้ติดโค้กซีโร่แต่ก็ยังดีมันเป็นสารให้ความหวานเนาะไม่ใช่แบบว่าน้ำตาลจริงๆทุกคนพอถึง 1,000 subscribe พี่พาวจะมา plank 5 นาทีทุกคนดูนะคะ
ใกล้แล้วนะอีกแค่100อีกแค่ไม่ถึง100สัก
ใช่ว่าทุกคนมา sub กันนะ
เดี๋ยวจะมาชวนทำอะไรแบบด้วยกันอีก
จริง ทำอะไรหลาย ๆ อย่างเลยถ้าแบบถึง1,000 sub เราจะแบบมีกำลังใจเนาะ
ใครอยากให้พวกเราทำอะไรออกกำลังกายเที่ยวดูหนังกินข้าวฟังเพลงโยมาเลย
ร้องเพลงได้เต้นได้ request มาได้นะคะ ทุกคนอย่าลืมไปออกกำลังกายเพื่อสุขภาพกันนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
You cats don't know. Stop, da, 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 da.